เอาแล้วครับ
ไม่ช่วยเขาเหรอ ผัวเมียไหม
เมื่อจวนตัวพวกชาวขแมร
เฮ้ยพูดอะไร
ส่งอาวุธพร้อมด้วยผ้าให้กับเจ้าแก้ว
ขอบใจ
มาแล้วครับแม่ทัพสิงห์ทอง
เฮ้ย
คนแม่ทำไมวะเนี่ย
คนร้าย จับตัวมัน มึงใครวะ มาดิ นี่
พี่สิงห์ทอง
แก้ว
พี่มาทำอะไรอะพี่
บัดซบไอ้ พี่ คิดไปได้ยังไง
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย พี่ตบหน้าฉันทำไม
เจ็บใจจริงๆไอ้สิงแก้วมึงไม่เปลี่ยนแนวความคิด แก้ว
พี่ตบหน้าฉันทำไมฉันทำอะไรผิด
ตบหน้าทำไมถามอีกเหรอ มึงกับเพื่อนคิดการใหญ่ มึงจะฆ่าเจ้าจะเข้าเยพรก็เลยแก้ว
จะฆ่าเจ้า
ใช่
ฉันเปล่านะพี่ ฉันไม่ทำพี่
เปล่า ก็ของกลางเนี่ยผ้าโพกหัวกับอาวุธที่อยู่ในมือมึงอะ
คนร้าย คนร้ายไปไหนไม่รู้แล้วพี่ตามไปสิ
ของกลางอยู่ที่ใครคนนั้นคือคนฆ่าเจ้า
พี่ตามไปสิตามไปตอนนี้ทันนะคนร้ายมันหนีไปแล้วพี่ฉันไม่ทำจริง
แก้ว มึงไม่เปลี่ยนแนวความคิด มาเป็นศัตรู งูพิษ ใหญ่มึงไม่คิดถึงพี่
ขออนุญาตรับสั่ง
สร้างเรื่องระยำมึงทำไปทั่วใหญ่ไม่ เลิกชั่วสักที
เอาเถอะ
โอ้ยไอ้สิงแก้ว
พี่ฉันไม่ทำนะพี่
ทำไมทำแบบนี้ แล้วของกลางหมายความว่ายังไง
เป็นเวรจริงๆไอ้สิงแก้วไม่เอาแล้วเรื่องเมา
ทำไงทีนี้
เขาว่าได้ ว่าเอา ว่าข้าเจ้า แล้วนี้ ฉันทำดี ก็ทำเป็น ไม่มี ใครเห็นใจบ้าง ไม่มีใคร เข้าข้า เขาหา ทางข่มขี เฝ้าลบลาย ลงดอก
แก้ว
คนยังบอกว่าไม่ด
บัดซบ
ี
ตัวมัน
จะไม่ได้ทำนะพี่ พี่ ฉันบอกว่าจะไม่ได้ทำพี่สิงห์ทอง
ไป พามันเข้าเมืองไป
พี่ปล่อยฉันไปเถอะพี่ฉันไม่ได้ทำจริงๆพี่ สิงห์ทอง
ทำไมกูทำกูเลือกไม่ได้กูทำตามหน้าที่
มึงไงทำถูกต้องแล้วแต่ว่ามันเข้าไปในเมืองเนี่ยมึงไม่ต้องห่วงเลยยังไงพ่อผาเมืองก็ต้องช่วยไอ้สิงแก้ว
พ่อผาเมือง พ่ออาจจะช่วยได้ พ่อ
อย่างไรสิงห์ทองก็ต้องจับตัวเจ้าแก้ว เดินทางเข้าไปภายในเมือง ส่วนพระองค์ชัยพรตอนนี้ก็มี ผาเมืองเป็นผู้ดูแลอยู่
เป็นยังไงบ้าง
รอคอยฟังข่าวว่าจะจับตัวคนร้ายได้หรือไม่
ขอเดชะฝ่าบาท
เจ้าได้ข่าวข่าวน้องสาวของเราหรือไม่
กระหม่อมฉันให้สิงห์ทองติดตามคนร้ายไปแต่กระหม่อมฉันเชื่อ ในฝีมือของสิงห์ทองพระเจ้าค่ะ
ข้าเองเป็นห่วงในชนกนะ ไม่รู้จะเป็นตายได้ดียังไง นี่ก็รอแค่เพียงสิงห์ทองจะกลับมาเมื่อไหร่เท่านั้น
แต่ความผิดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น กระหม่อมฉันคุณผาเมืองสมควรตายพระเจ้าค่ะ
ไม่คุณผาเมืองไม่ใช่ความผิดของท่านอย่าได้โทษตัวเองไปเลย
กระหม่อมฉันก็ไม่คิดว่าจะมีการเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ขอเดชะ
อ้าว
กระหม่อมสิงห์ทอง กลับมาแล้วพระเจ้าข้าฝ่าบาท
สิงห์ทอง กลับมาแล้ว จับตัวคนร้าย มาได้หรือเปล่าลูก
จับได้ครับพ่อ
ถ้าจับมันได้ เร่งนำตัวมาให้พ่อ
พ่อ รอสักครู่พระเจ้าค่ะ เดี๋ยวก่อน ทหาร เก็บไม่ต้อง เดี๋ยวเราพาตัวนักโทษเข้าไป ก่อนนี่ แก้ว
พี่สิงห์ทอง พี่ปล่อยฉันไปเถอะพี่ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะพี่พี่ไม่เชื่อฉันเหรอ
พี่ไม่ใช่ไม่เชื่อ
ฉันไม่กล้าทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ของกลางทุกคนเห็นหมดว่าสิงแก้วมีผ้าโพกหัวกับอาวุธในมือจะไม่ทำยังไง
แต่มันไม่ใช่ของฉันไงพี่ อยู่ดีๆฉันจะไปคิดฆ่าเจ้าเพื่ออะไรอะพี่พี่ปล่อยฉันไปเถอะพี่คนเดียวที่ช่วยฉันได้ฉันขอร้องนะพี่
แก้ว พี่ทำหน้าที่
ฉันยังไม่อยากตายพี่สิงห์ทอง
พี่ยอมรับ
พี่ปล่อยฉันไปเถอะ
ว่าตอนนี้พี่ช่วยเองไม่ได้ แต่ว่า เองไปบอกความจริงกับพระองค์ท่านว่าเองถูกใส่ร้าย
พี่ช่วยฉันได้
ของกลางเจ้าของเอง
พี่ปล่อยฉันไปเถอะพี่พี่ช่วยฉันได้นะพี่
พี่อาจจะช่วยไม่ได้แต่คนที่ช่วยได้มีคนเดียวตอนเนี้ย
ใครพี่ใครจะช่วยฉันได้ถ้าไม่ใช่พี่
กับพ่อผาเมืองไง ไปบอกพ่อ
พ่อพัง
บอกพระองค์ว่าสิงแก้วถูกใส่ร้ายพระองค์เนี่ย ต้องให้ความเป็นธรรมกับสิงแก้วเชื่อพี่เข้ามาก่อน
พี่คิดว่าพ่อ เขาจะช่วยฉันเหรอพี่
สิงแก้ว สายเลือดมันตัดก็ไม่ขาดอยู่แล้วยังไงก็เป็นลูกเอาเนี่ยเดี๋ยวจะคอยช่วยอยู่ห่างเข้ามาก่อน เอาหน้าเข้ามา คนร้าย อยู่นี่พระเจ้าค่ะ
อยากรู้นะ พวกมึงเป็นใครกันวะ
ผาเมือง
ไอ้สิงแก้ว
เห็นหน้า
พ่อ
เจ้าลูกชาย
พ่อเดี๋ยว พ่อใจเย็นก่อน ต่อหน้าพระที่นั่งพ่อ
ใจเย็นก่อน
ขออภัยด้วยพระเจ้าข้าฝ่าบาท
คุณพาเมือง นี่หมายความเช่นไร เมื่อเจ้าเห็นหน้าไอ้หนุ่มผู้นี้ กลับเรียกชื่อว่าสิงแก้ว ไอ้เด็กหนุ่มคนนี้คือใครกัน
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขอเดชะ บุคคลที่ทำร้ายพระองค์ท่าน นั้นมีชื่อว่าสิงแก้ว
สิงแก้ว
เป็นลูกชายกระหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
เป็นลูกชายท่าน
ด้วยการครั้งนี้ สิงแก้วทำความผิดมหันต์ ยากเกินที่จะให้อภัยได้ ความผิดของมันจะเป็นเช่นไร ชะตาชีวิตของมันจะเป็นอย่างไร ก็สุดแท้แต่พระองค์จะทรงตัดสิน อย่าได้เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้นพระเจ้าค่ะ
ผาเมือง ถ้าหากว่าไอ้เด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่ลูกของท่าน ข้าสั่งให้ราชมันต้นหัวมันไปแล้ว แต่ท่านเอง เป็นข้าราชการที่อยู่รับใช้ข้าพเจ้ามานาน ความซื่อสัตย์สุจริตของท่าน เราเองก็รู้ดี และจะให้ข้าชัยพร นั้นตัดสินความได้เช่นไร เอาล่ะ เพราะฉะนั้นข้า จะขอแต่งตั้งให้ท่าน เป็นตุลาการตัดสินชะตาชีวิตของเด็กหนุ่มผู้นี้
ฝ่าบาท
มันจะอยู่หรือจะตาย ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของท่านนี่พระแสงรับไป
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
ส่งพระแสงให้กับผาเมืองแล้วพระองค์ก็เดินทางไป
พ่อ ช่วยสิงแก้วด้วยนะ พ่อ จากหนักใจไปเบาก็ยังดีนะพ่อ
เมื่อสิ้น กระแส รับสั่ง ผ่าเมือง ก็ต้องนั่ง ซึมเศร้า ท่านให้ ตัดสิน ลูกเรา พระองค์ท่านรัก